ตำรวจสอบสวนกลางนะคะได้ร่วมกับทางกรมปศุสัตว์แล้วก็อย.ค่ะมีการบุกยึดนะคะไส้กรอกแดงจำนวน 1,440 แท่งแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆรวม 20 รายการแถวแถวย่านประชาชื่นค่ะ ตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์คณะกรรมการอาหารและยาร่วมปฏิบัติการขยายผลตรวจสอบแหล่งขายผลิตภัณฑ์อาหารที่นำเข้าจากจีนค่ะโดยเข้าตรวจค้นที่อาคารแห่งหนึ่งย่านถนนประชาชื่นกรุงเทพผลจากการตรวจค้นเนี่ยเขาไปพบเจ้าหน้าที่ดูแลของสถานที่ดังกล่าว1คนนะคะแล้วก็ไปพบผลิตภัณฑ์ไส้กรอกที่มียี่ห้อชื่อว่าซวงหุยจำนวน 1,440 แท่งค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆที่เป็นความผิดตามพรบอาหารปี 2522 อีกรวม 20 รายการเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากจีนทั้งหมดก็เลยมีการยึดสินค้าทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีค่ะ
ครับซึ่งการเข้าไปตรวจค้นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายผลเพิ่มเติมจากการยึดสินค้าไส้กรอกหมูลักลอบนำเข้าจากประเทศจีนโดยซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าเดินทางนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไส้กรอกดังกล่าวนั้นเป็นที่นิยมนำมาประกอบอาหารสุกี้สไตล์จีนคือเป็นแบบหม่าล่าสายพานแบบนี้นะครับที่ผู้คนนิยมรับประทานกันและร้านเหล่านี้มักจะมีเนื้อสัตว์ต่างๆเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปแล้วก็น้ำซุปจากประเทศจีนประกอบอยู่ในเมนูด้วยไส้กรอกชนิดดังกล่าวนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบแท่งน้ำหนักคือ
ค่ะ
40 กรัม ไม่แช่เย็น บรรจุในถุงพลาสติกเหนียวอย่างดี สามารถรับประทานได้ทันทีหรือนำเข้าไมโครเวฟ แล้วก็เก็บรักษาไว้ในที่แห้ง มีอายุการเก็บรักษา 180 วันหรือว่า 6 เดือนครับ ปกติไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย แต่ว่าส่วนมากเนี่ยมีขายตามตลาดชายแดน อย่างเช่นทางสปป.ลาวและกัมพูชาครับ
คือข้อมูลจากอย.เนี่ยระบุนะคะว่าไส้กรอกหมูที่ลักลอบนำเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ได้ขอเลขสารระบบอาหารแล้วก็ไม่แสดงฉลากตามกฎหมายด้วยซึ่งการกระทำดังกล่าวก็เป็นความผิดตามพรบอาหารปี 2552 ค่ะในกรณีผู้นำเข้าหากนำเข้ามาเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากพบการแสดงฉลากไม่ถูกต้องไม่แสดงข้อมูลสำคัญได้แก่เลขสารระบบอาหารผู้ผลิตส่วนประกอบวิธีรับประทานก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาทส่วนของกลางที่ตรวจยึดเจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างอาหารเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์หาจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรควัตถุกันเสียแล้วก็สีณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หากไปพบสารปนเปื้อนหรือว่าจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็จะจัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ก็คือห้ามนำเข้านะคะหรือผู้จำหน่ายก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ